สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟาร์มหอยเชอรี่สีทองตาหลีจ้าวันนี้จะมาแนะนำวิธีทำระบบน้ำวนของฟาร์มเราค่ะ ฟาร์มเราเนี่ยออกแบบเองทั้งหมดเลยนะคะ
มาดูส่วนประกอบของระบบน้ำวนก่อนนะคะ มันจะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยก็คือบ่อพักแล้วก็ระบบวาล์วปิดเปิดเนาะ ส่วนที่สองก็คือระบบน้ำขาเข้า และส่วนที่สามส่วนสุดท้ายเนี่ยก็คือระบบน้ำขาออก มาดูที่ส่วนแรกกันก่อนค่ะ บ่อพักกับระบบวาล์วปิดเปิดค่ะ พ่อปอยได้ทำฝาปิดเปิดบ่อพักไว้ด้วยเนาะ เพราะว่ากันใบไม้ตกลงไปอะค่ะ มาดูส่วนของบ่อพักก่อนนะคะ บ่อพักเนี่ยจะต้องมีปั๊มน้ำค่ะอย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะ เอาไว้คอยดูดน้ำขึ้นมาเพื่อเข้าสู่ระบบวาล์วปิดเปิด แล้วก็ไปสู่ระบบน้ำวนของเรานั่นเอง โดยระบบวาล์วปิดเปิดตรงนี้ค่ะมัน two in one นะ มันมีประโยชน์ตรงที่มันสามารถใช้ได้สองระบบคือดูดน้ำจากระบบบ่อพักขึ้นไปกับเปลี่ยนหัวจากระบบน้ำวนเข้าไปสู่ระบบน้ำภายนอกเพื่อใช้รดน้ำต้นไม้ได้ค่ะ ส่วนที่สองก็คือระบบน้ำขาเข้าค่ะ จะมีส่วนประกอบก็คือข้อต่อสามทาง ท่อตรงข้องอ แล้วก็วาล์วปิดเปิดน้ำค่ะ ข้อดีของการมีวาล์วปิดเปิดน้ำนะคะ ก็คือสามารถปรับระดับความแรงของน้ำได้ ว่าจะให้การจำลองฝนตกเนี่ยมันสูงแค่ไหนค่ะ ยิ่งสูงมากเท่าไหร่นะคะ ออกซิเจนก็จะยิ่งเยอะมากเท่านั้นนะคะ ซึ่งฟาร์มไหนถ้ามีหลายกระชังอะค่ะ ก็จะ ได้เอาไว้ช่วยเพิ่มออกซิเจนให้กับหอยเนาะ ยิ่งมีหลายๆกระชังแบบมาก มากกว่า เก้าถึงสิบ ขึ้นไปเนี่ย มันก็ควรที่จะระบบมีระบบน้ำวนแล้วก็ระบบฝนตกนะคะ เรามีกี่กระชังเนี่ยก็สามารถที่จะต่อท่อไปได้เลยนะคะ ต่อกันไปเรื่อยๆตั้งแต่บ่อที่ใกล้บ่อพักที่สุดเนาะ บ่อที่หนึ่งเนี่ยก็คือต่อกันไปเรื่อยๆจนครบ เก้าถึงสิบ กระชังเนี่ยค่ะปอยพ่อปอยต่อท่อไป มันจะได้เป็นระบบน้ำวนของมันไปเรื่อยๆอะค่ะ ค่ะ ฟาร์มปอยนะคะ มีระบบน้ำขาเข้าอยู่สองทางค่ะ คือจากถังพักด้วย เพราะว่าถังพักตรงนี้เราเอาไว้กักเก็บน้ำฝนด้วยอะค่ะ จาก เวลาฝนตกเนาะ เราจะได้มีน้ำใช้ทั้งน้ำประปาแล้วก็น้ำฝนจะช่วยประหยัดน้ำค่ะ ก็เลยมีทางเข้าสองทาง แต่ถ้าเกิดใครมีระบบน้ำทางเดียวน้ำประปาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีสองทางเนาะค่ะ น้ำขาเข้าก็เสร็จไปแล้วเนาะ เรามาดูในส่วนของน้ำขาออกกันดีกว่าค่ะ ว่ามันมีอะไรบ้างเนาะ
ค่ะท่อน้ำขาออกเนี่ยจะมีค่อนข้างขนาดใหญ่กว่าท่อน้ำขาเข้านิดนึงเนาะเพราะว่าเวลาน้ำล้นออกไปเนี่ยอาจจะพาเศษขี้หอยเศษผักอะไรเงี้ยอาจจะไปอุดตันได้ก็เลยต้องใช้ท่อที่มีขนาดใหญ่นิดนึงค่ะเวลานั้นเนี่ยมันจะไหลไปลงบ่อพักได้อย่างสะดวกโดยส่วนประกอบนะจะมีท่อตรงน้ำล้นข้องอแล้วก็ท่อตรงอีกท่อหนึ่งที่ต่อจากกระชังมาถึงท่อน้ำขาออกแล้วก็ข้อต่อสามทางค่ะแล้วน้ำมันก็จะไหลออกมาอย่างนี้ไปถึงบ่อพักเลยค่ะเห็นไหมคะน้ำจะไหลออกทางท่อขาออกแบบนี้ใครที่สะดวกเอาพวก การบำบัดตะกอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอามาลองที่ตรงปลายท่อแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาไว้บำบัดน้ำให้น้ำมันใสขึ้น หรือจะเอากระชอนหรือเอาตะข่ายอะไรมาลองหอยก็ได้ค่ะ เผื่อแบบหอยมันหลุดมันตกลงมาเนาะ
บ่อพักของเราเชื่อมต่อกันได้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันน้ำล้นนะคะ เวลาน้ำมันอยู่ในระดับที่ใกล้เต็มบ่อมันก็จะโยกไปอีก
บ่อหนึ่งโดยอัตโนมัติค่ะ อีกหนึ่งข้อแนะนำที่อยากจะบอกนะคะ ตรงปลายท่อขาออกค่ะ ควรเปิดทำความสะอาดอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งค่ะ เพื่อไม่ให้เศษตะกอนพวกอาหารของหอยอะค่ะ มันไปตันทำให้ระบบน้ำหยดมันมีปัญหาได้อะค่ะ
ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับวิธีทำระบบน้ำวนของฟาร์มหอยเชอรี่สีทองตะหลีนะคะ น้ำเราก็ไม่ได้เสียทิ้งค่ะเนี่ยเราก็นำไปรดสวนผลไม้ของคุณพ่อนะคะ คุณพ่อก็มีปลูกฝรั่งปลูกตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ขายพ่อก็ใช้น้ำขี้หอยนี่แหละรดบอกเลยว่างามมากๆค่ะรดไปก็ถ้ามันใช้ไปหมุนเวียนไปสักพักหนึ่งเราก็ควรที่จะเปลี่ยนนะคะ ในบ่อเราก็เอาน้ำที่เหลือนี่แหละลดออกไปก่อนลดพวกสวนผลไม้ของเราเราต่อท่อออกไปแล้ว จากนั้นเราก็ค่อยเติมน้ำใหม่เข้าไปนะคะ ซึ่งในท่อเนี่ยบางคนอาจจะบอกว่าเอาไปบำบัดไป ทำให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำได้ค่ะทำได้ แต่ถ้าเรามีวิธีบำบัดที่ทำให้น้ำมันสะอาดมากเพียงพอนะคะ อันนี้พ่อปอยก็มีหลายอย่างค่ะในฟาร์มของเรานะคะ ใครที่จะเข้ามาเยี่ยมชมเนาะก็คือมีสวนมะม่วงฝรั่งมะนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้ามาชมได้ แต่ว่า ก่อนที่จะเข้ามาชมระบบน้ำวนของเรานะคะ ก็ควรที่จะนัดล่วงหน้าสักหนึ่งวันเนาะเพื่อให้คุณพ่อได้เตรียมหอย เตรียมทุกอย่างอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไว้ล่วงหน้ากลัวมาแล้วจะไม่เจอหอยอะค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์ติดต่อแล้วก็ ที่อยู่คร่าวๆไว้ให้นะคะ